ชาวจังหวัดมหาสารคามเพิ่นก็ร่วมปั่นจักรยานลดมลพิษและสร้างสุขภาพรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนตระหนักถึงปัญหามลพิษในอากาศมลพิษทางเสียงปัญหาสภาวะโลกร้อนที่ทวีความรุนแรงขึ้นครับ ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์นายนพวัฒน์สิงห์ศักดาครับผู้ราชการจังหวัดมหาสารคามนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม นำพี่น้องชาวมหาสารคามและสมาชิกชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพมหาสารคามร่วมกว่า500คน ร่วมกิจกรรมรณรงค์ปั่นจักรยานลดมลพิษและสร้างสุขภาพ เปิดเมืองปั่น150 ปีคนมหาสารคามอยู่ดีกินดีโหหักสามัคคีอย่างยั่งยืนเนื่องในวันคาร์ฟรีเดย์หรือวันปลอดรถลดโลกร้อนนะครับโดยการสนับสนุนให้ผู้ขับขี่ใส่รถยนต์เป็นพาหนะได้หยุดการใช้งานนะครับเป็นเวลาอย่างน้อย1 มื้อโดยการปั่นจักรยานรอบเมืองมหาสารคามเพื่อรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนนี่ละตระหนักถึงปัญหามลพิษในอากาศ มลพิษทางเสียงนะครับปัญหาสภาวะโลกร้อนที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกมื้อลดการใช้พลังงานเสริมสร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและซอยประหยัดค่าใช้จ่ายเกิดกระแสการลดใช้รถยนต์ส่วนบุคคลซึ่งสิเป็นการลดมลพิษทางอากาศจากยานพาหนะ เพื่อเมืองมหาสารคามเป็นเมืองที่น่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ